เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมา confirm ดวงชะตาในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับว่าดวงชะตาของท่านทั้ง 6 ราศีประกอบไปด้วยราศีพฤษภกรกฎกันธนูมังกร และก็มีนนะครับดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอกด1แชร์ กดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนนี่ผมตอนนี้เลยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กฤษเฟิร์มทำคลิปอย่างนี้ต่อไปนะครับจะกราบขอบพระคุณมากนะครับถ้ากดแล้วครับเรามา confirm ดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้กันเลยนะครับต้องบอกกันนะครับว่าทั้ง 6 ราศีนี้นะครับสถานการณ์โดยรวมในช่วงนี้ท่านได้รับอิทธิพลดีจากดาวพฤหัสบดีที่มีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงมาจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมังกรนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับท่านเองจะมีโอกาสที่จะได้รับความเมตตาจากดาวผู้ใหญ่เพราะว่าต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวของโอกาสเป็นดาวของผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นครับคุณเองจะรับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ความคุ้มครองเนื่องจากมีดาวเกตมาสัมพันธ์เล็งกันด้วยนะครับดาวเกตเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวของอายุยืนอยู่เป็นดาวของความคุ้มครองครับเพราะฉะนั้นครับในช่วงนี้คุณเองจะมีโอกาสที่จะมีลาภใหญ่มีโชคลาภมีความสำเร็จรวมถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรก็มีโอกาสและในระยะนี้เป็นระยะที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจุดดีจะมีครับแต่ว่าก็อาจจะยังมีจุดที่ท่านต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังมีโอกาสที่จะมีปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะเกิดฝีแพ้ฝีอักเสบเป็นไข้โรคเก่ากำเริบหรือบางทีอาจจะฝันร้ายหรืออาจจะนอนไม่ค่อยหลับในช่วงนี้นะครับเนื่องจากมีปัญหาเรื่องดาวราหูที่มันเล็งจันทร์กับเล็งศุกร์เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยจึงทำให้คุณช่วงนี้อาจจะนอนไม่ค่อยเพียงพอร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนอนหลับไม่ค่อยเต็มอิ่มเหมือนหลับหลับตื่นตื่นหรือว่าฝันร้ายแต่ฝันร้ายจะกลายเป็นดีถ้าเมื่อท่านฝันร้ายเนี่ยให้ท่านรู้ไว้เลยว่าท่านจะมีโชคลาภเกี่ยวกับยวดยานพาหนะคือถ้าท่านฝันร้ายเมื่อไหร่เลขที่บ้านที่ท่านฝันร้ายหรือว่ารถที่อยู่ในบ้านของท่านก็จะนำโชคให้จากเลขทะเบียนกับเลขที่บ้านที่อยู่อาศัยถือว่าดีมากๆนะครับและก็ที่สำคัญต้องบอกในช่วงนี้มีดาวดีอยู่ในดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารและดาวพุธซึ่งได้ตำแหน่งมหาจักรเกษตรแล้วก็อุดอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเลยต้องบอกนะครับว่าช่วงนี้6ราศีมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภการเจรจาติดต่อธุรกิจการงานการสอบแข่งขันต้องบอกว่ามีผลสำเร็จที่ดีมากเลยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับท่านเองจะต้องทำงานค่อนข้างหนักเหน็ดเหนื่อยไม่ค่อยมีเวลาว่างบางทีเนี่ยช่วงนี้ท่านเองจากที่ไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายใครจะมีคนมายุ่งวุ่นวายแล้วก็ท่านเองจะต้องมีเกณฑ์ที่ต้องไปแบกของหนักไปหิ้วของหนักๆระมัดระวังเรื่องข้อมือและหลังด้วยแล้วท่านเองจะมีโอกาสพบมิตรสหายเก่าได้เห็นของแปลกๆสัตว์แปลกๆมีโอกาสได้วัตถุโบราณหรือของมีค่าของศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างไรก็แล้วแต่เน้นย้ำนะครับว่าต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับโรคเก่าจะกำเริบด้วยนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ท่านต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับทั้ง6ราศีนี้ต้องบอกว่า ดวงชะตาท่านดีมากกว่าไม่ดี คือเรียกได้ว่ามีโอกาสเฮงสุดๆครับและสำหรับเลขมงคลที่ผมจะมอบให้ท่านสำหรับช่วงวันที่1ถึง16 นี้นะครับ3ตัวจะมี5 7 4 แล้วก็ 9 8 0 ลองสลับกลับกันดูนะครับส่วนเลข2ตัวครับจะมีด้วยกันคือ 5 7 4 9 0 8 1 3 6 2 นะครับที่จะนำโชคให้ท่านในช่วงนี้ครับ